วันนี้ก็เป็นวันที่ 9 เดือน 8 นะครับ ปี 65 นะฮะวันนี้ถือว่าเป็นวันบวงสรวงนะฮะที่เป็นการเปิดออฟฟิศนะครับอย่างเป็นทางการนะฮะภูมิใจนะครับแล้วก็รู้สึกมีความมั่นใจนะครับที่จะสามารถสร้างนะฮะธุรกิจรวมถึงสามารถช่วยเหลือแล้วก็เปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนได้นะฮะจากการทำกำไรในอากาศหรือว่าการเทรดหุ้นแบบ Forex นั่นเอง ภายใต้สโลแกนที่มีชื่อว่าเปลี่ยนเงินโลกให้เป็นเงินเรากับสถาบันครับ Success Trader 888 Academy วันนี้เป็นวันบวงสรวงนะครับก็ เทรดสดนะครับให้กับนักเรียนได้มีโอกาสได้ดูนะฮะตอนนี้เนี่ยก็บวกไปแล้วนะครับ54 เหรียญนะฮะแล้วตอนนี้เนี่ยนะฮะเรียกว่าแรงซื้อนะครับเริ่มขึ้นมาเรื่อยๆแล้วมันเตรียมตัวที่จะพุ่งไปนะฮะถ้าหลุดตรงนี้ไปได้นู่นเลยนะที่เก่าเลยนะ1790 เลยนะครับแหมเข้ายังไงก็บวกนะ เดี๋ยวเราจะปิดที่100 เหรียญก่อนนะฮะ เอาแล้ว78 แล้ว 78 แล้วไปแล้วปัจจุบันนี้ครับนะฮะผ่านไปแค่ 1 เดือนเท่านั้นเรามีคนนะฮะที่อยู่ใน Success Trader 888 Academy นะครับมีรายได้จากการเทรด Forex หรือว่าการใช้เครื่องมือ Forex เนี่ย 100,000 บาทถึง 5 คนครับและนะฮะต้องบอกว่า 50,000 บาทนะครับเกือบ 20 คนครับรวมถึงเดือนละ 30,000 บาทนะครับมากกว่าเกือบ 100 คนเลยเราเพิ่งเริ่มต้นแต่รอดูหลังจากนี้อีก 3 เดือน 6 เดือน 1 ปี หรือ 3 ปีหลังจากนี้ครับเราจะมีคนที่ประสบความสำเร็จแล้วก็เปลี่ยนแปลงชีวิตได้จากการเรียนรู้การทำเงินในอากาศแน่นอนครับเอาละฮะ140 แล้วไปแล้วนะฮะโอ้โหมันย่อลงมานิดหน่อยนะฮะสุดยอดนะเอาเท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้วไปดูหน่อยไปดูหน่อย
จะใส่ 0.01 มือมันลั่นเป็น 1.00
100 กว่า
ว้าว
กลับบ้านได้
ลงมาได้
9มีความหมายว่าก้าวหน้านะครับก้าวมั่นนะครับก้าวไปด้วยกันก้าวไปสู่ความจริงอันยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็เลข8เนี่ยเป็นเลขของเงินนะฮะก็คือเราจะมีเงินมีทองมีความสุขมีความสำเร็จแบบ Infinity แบบเต็มที่เลยผมเองนะครับในฐานะที่เป็นผู้ก่อตั้งนะครับระบบนะครับ Success Trader 888 Academy รู้สึกมีความยินดีนะครับเราจะมาร่วมสร้างความสำเร็จไปด้วยกันนะฮะใครที่นะครับอยากจะเข้ามาร่วมก็รีบติดต่อนะฮะคนที่ส่งคลิปนี้ให้กับทุกคนเลยบอสกอล์ฟนะฮะก็คือตัวผมเองนะครับเรืองศักดิ์กิจพรนพวัฒน์นะครับแล้วก็ วัดปิ่นนะฮะธนาจกรใจจ้องเราสองคนนะฮะมั่นใจครับว่าใครก็แล้วแต่ครับที่มีโอกาสนะฮะเข้ามาร่วมนะครับกับพวกเรานะฮะคนคนนั้นจะต้องมีความสุขที่เพิ่มมากขึ้นครับจะต้องมีนะฮะคุณภาพชีวิตที่เพิ่มมากขึ้นแล้วก็ต้องมีความสุขนะฮะความสำเร็จรวมถึงมีเงินที่เพิ่มมากขึ้นดั่งใจที่เราปรารถนาเลยมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จไปด้วยกันนะครับแล้วมาเจอกันกับ Success Trader 888 Academy ครับ Success Trader 888 Academy เปลี่ยนเงินโลกเป็นเงินเราฟ้ามากฟ้ามากมากเย้